คำแนะนำสำหรับผู้ดูแลสายเลือดมีคนวางเพลิงเอกสารเรารีบช่วยเหลือหอผู้ป่วยหลังคลอดให้ส่งเด็กทุกคนกลับคืนสู่ครอบครัวที่ถูกต้องกดกิ่งเพื่อเริ่มทำงานเลือกเด็กโดยติดแท็กหนังสือคำแนะนำและแท็กสามารถพบได้ทางด้านซ้ายความผิดพลาดใดๆก็ตามจะทำลายความสงบเรียบร้อยในรัฐของเราไม่มีอะไรผิดพลาดได้โอเคครับ เราเป็นคนดูแลผู้ป่วยนะทุกคนครับเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะกดกิ่งทุกคนผมขอดูนี่ก่อนแป๊บนึงนะมันมีลูกตาก่อนคือเราถูกเผาหอดูแลผู้ป่วยถูกเผาใช่ไหมแต่เป็นผู้ป่วยหลังคลอดอาจจะเป็นลูกของใครสักคนหนึ่งแต่ว่าทีนี้เอกสารมันหายไงเราจะต้องระบุตัวว่าเด็กคนไหนเป็นลูกของใครดวงตาและเส้นผมเหมือนพ่อแม่ก็ได้เหมือนลูกก็ได้นะถ้าดวงตาสีขาวพ่อแม่ตาขาวใช่ไหมผสมพันธุ์ <laughs> พ่อแม่ผสมพันธุ์จะได้ลูกตาสีขาวเหมือนกันโอเคพ่อตาสีน้ำตาลแม่ตาสีขาวจะได้ลูกตาสีน้ำตาลก็ได้อ๋อได้ลูกตาสีน้ำตาลเลยเหรออ๋อถ้าเกิดขาวผสมกับน้ำตาลก็จะได้เป็นน้ำตาลเลยโอเคถ้าเป็นตาสีฟ้าหรือตาสีเขียวเนี่ยจะได้ทั้งตาสีฟ้าหรือตาสีเขียวก็ได้โอกาสขึ้นอยู่ 50-50 3 สีตาแล้วก็4สีผมนะ4สีผมหมายถึงถ้าเหมือนกันแสดงว่าสำหรับพ่อกับแม่ต่างกันที่พ่อกับแม่อ๋อมีโอกาส 50-50 เหมือนกันสีผมนะทุกคนถ้าพ่อกับแม่มีสีอันนี้หรือสีอะไรโอกาสก็จะสามารถเกิด 50-50 ได้เลยกดไลค์ได้อีกแล้วครับนี่โอเค ได้ดูดิประเภทของร่างกายอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่สีผิวเดียวกันสำหรับพ่อแม่ก็คือเหมือนกัน 100% สำหรับเด็กด้วยโอเค เอาง่ายๆคือสีผิวก็ถ้าสีผิวพ่อแม่เหมือนกันเด็กก็จะเป็นสีผิวนี้พ่อแม่สีผิวขาวเด็กได้ดำไม่ใช่แล้วไม่ใช่มึงมีชู้ไอ้หนูมึงมีชู้ สมชายมีชู้นะสมชายสีผิวที่แตกต่างกันก็จะมีโอกาส 50-50 เหมือนกันโอเคครับทุกคนเข้าใจแล้วพ่อบวกแม่ได้ลูกใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ตัวใหญ่ลูกก็จะตัวใหญ่ถ้าพ่อแม่ตัวเล็กลูกก็จะตัวเล็กด้วยประมาณนี้ โอเคเราพอเข้าใจแล้วทุกคนมีอะไรบ้างมีนาฬิกาหรือว่ากระดิ่งเขาบอกให้กดกระดิ่งใช่ไหมเพื่อเริ่มเกม ได้ครับ มาแล้วครับผมคนแรกอันนี้ใครเนี่ยไลลีส่วนสูงอยู่ที่160เซนติเมตรนะน้ำหนักอยู่ที่ 57.05 กิโลเฮ้ยมีจับเวลาด้วยอเล็กซานเดอร์ส่วนสูงที่178น้ำหนักอยู่ที่ 78.62 กิโลนะทุกคนแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือควีนส่วนสูงอยู่ที่49เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่35เหรอเช็คก่อนพ่อแม่พ่อแม่ตาสีเขียวอันนี้มีความเป็นไปได้สองคนนี้ไม่ใช่แล้วนี่คืออะไรอ๋อนี่คือเอาสร้อยคอไปให้เลยใช่ไหมอันนี้ถูกนะเพราะพ่อนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็ตาสีฟ้าทั้งคู่อันนี้มีความเป็นไปได้ไม่ใช่ทั้งคู่เลยอันนี้จะเป็นคนนี้แน่ๆมีความเป็นไปได้สูงกดเข้าไปครับ ถูกเยี่ยมมาคนแรกผมมาแล้วครับรอบนี้ใครครับเนี่ยฟาติมาส่วนสูงอยู่ที่164เซนติเมตรนะน้ำหนักอยู่ที่เอ้าเฮ้ย ขอต่อเวลามาได้เหรอเดี๋ยวฟาติมาผมสีน้ำตาลแสดงว่าลูกอันนี้ก็ถูกสิเพราะว่าพ่อกับแม่ตาสีเดียวกันสีเขียวมีความเป็นไปได้สูงอันนี้มันเป็นผมคนละสีนะทุกคนอันนี้เขาให้ลองเล่นก่อนใช่ไหม ทำไมเวลามันจะหมดอ่ะถ้าเวลาหมดแล้วจะมีอะไร อะไรวะเวลาหมดแล้วฮะคืออะไรอ่ะผลลัพธ์ของวันที่1เลือกถูกต้องแล้ว2คนนะแล้วก็ข้อผิดพลาดในการเลือกเด็กก็มี0นะทุกคนเหลือคดีอีก2นะเด็กๆถูกวางไว้แล้วชะตากรรมของพวกเขาจะถูกกำหนดแล้วพรุ่งนี้จะมีใบหน้าใหม่ๆและตัวเลือกใหม่ๆไม่มีอะไรที่ผิดพลาดได้ อุ้ยทำไมต้องย้ำคำนี้ด้วยแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะเราจะไม่สามารถผิดพลาดได้เลยแม้แต่นิดเดียวต่อไปครับมาดูกันวันนี้คือวันใหม่นะทุกคนโอเคมาดูดิอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมออเดอร์ใกล้ฟื้นแล้วท่านผู้ปกครองที่เคารพเหลือเด็กที่ต้องแจกจ่ายเพียง 4,567 คนเท่านั้นนะถ้ายังส่งลูกให้พ่อแม่ผิดคนอีกเราจะยึดกระดิ่งของคุณขอให้มีวันที่ดีด้วยความจริงใจจากกระทรวงมหาดไทยที่น่ารักเดี๋ยวกันนะมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมวะไม่มีใช่ไหม โอเคแสดงว่ารอบนี้เราอาจจะต้องเริ่มเร็วเลยนะทุกคนครับเริ่มเร็วเลยมาลุยครับ อะไรผู้หญิงชื่ออเล็กวะเดี๋ยวนะลูกกระตาแต่ป้าคนละสีผิวอันนี้สีอะไรเนี่ยชื่อใครหรอ อันนี้ใครอ่ะอุ้ยเสียงน่ารักเว้ยมีว้าวว้าวด้วยนะดิมิทรีเหรอพ่ออันนี้ตัดไปคนนี้ตัดไปเด็กนี้ตัดไปแล้วก็เด็กคนนี้ อันนี้ถูกรีถูกเอาคนนี้ไปเพราะว่าของคนนี้ตาสีเขียวตาสีฟ้าไม่ใช่นะ เยี่ยมมาครับ เอาเกิดเรื่องแล้วเด้ มาดูดิใครครับเนี่ย ฟาติมากับดิเอโก้ส่วนสูง176ใช่ไหมเด็กมันก็จะมีความแตกต่างด้วยนะวิสองสีผิวไม่เท่ากันแต่ว่าดูตาก่อนดูตาก่อนตาสีเขียวตัดทิ้งแสดงว่า2คนนี้มีความเป็นไปได้นะทุกคนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อแม่สูงนะลูกน้ำหนักน่าจะโอ้ตายแล้วทุกคนครับผมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเฮ้ยผมนี้เพราะว่าผมคนละสีนะทุกคน ถูกผมคนนี้ เยี่ยม ผมลังเลอยู่2คนไงตอนแรกมาดิ crazy กับ โรลลี่โคสเตอร์อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าคนละสีผมนะคนนี้มีความเป็นไปได้แต่ว่าไม่สูงมากนักส่วนคน ไอ้โธ่เอ้ยเวลามันจะรีบไปไหนเนี่ยได้แค่2คนนี่ขนาดรีบแล้วนะทุกคนครับผลลัพธ์วันที่2ก็คือเลือกเด็กถูกแล้ว2นะ เหลือคดีอีก2โอ้ยแสดงว่าวันหนึ่งต้องได้4สิถูกไหมเด็กๆถูกวางไว้แล้วชะตากรรมของพวกเขาถูกกำหนดแล้วโอเคไม่มีอะไรผิดพลาดได้ <laughs> คำนี้ต้องกินใจไปตลอดทั้งเกมแน่นอนซองแดง What ซองแดงเหรอยื่นซองขาวมาไม่ได้นะคำสั่งลับส่งมอบเด็กที่ชื่อลูซี่ให้กับพ่อแม่ของเธอคือแมรี่และจอห์นนะช่วยเราปลดล็อกมาตุภูมิของเราอย่าแสดงจดหมายนี้ให้ใครเห็นไม่ทราบผู้ส่งครับให้กับแมรี่และจอห์นเด็กที่ชื่อลูซี่ให้กับแมรี่และจอห์นลูซี่ให้กับแมรี่และจอห์นอาจจะต้องเช็คทีหนึ่งไม่มีผมใหม่ใช่ไหม ลูซี่มีไหม อันนี้ไม่ใช่ผมขอดูตาก่อนตาคนนี้ตัดไปเลยผมสีทองตัดไปคนนี้ถูกครับมาท่ากับอุ้ยมาท่านี่มันลูกซูเปอร์แมนลูกซูเปอร์แมนชัวร์ ตามหามาท่าลูกซูเปอร์แมนกับแบ็คแมนแมรี่เฮ้ยนี่ไงแมรี่และจอห์นต้องให้ลูซี่สิถูกปะคนนี้ใช่นี่คือเอกสารลับแต่ว่าทีนี้มันปัญหาโอ้จริงๆไม่ใช่ลูกเขาอะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนะขอดูดิใช่ป่ะแมรี่และจอห์นชื่อลูซี่ถูกต้องเป็นเด็กคนนี้เท่านั้นเลยอันนี้คือเอกสารลับนะ เอ้า แล้วกูผิดดิเอ้า ไม่รู้ว่ามันตามเอกสารนะทุกคนผมไม่เกี่ยว <laughs> คาเมนกับดิเอโก้ฟาติมากับใครอะเดี๋ยวนะตาสีเขียวตัดไปเอ้ยไม่ได้ สีผิวคนนี้ตัดไป เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่ใช่ผมว่าคนนี้สีผิวไม่ใช่ผมว่าคนนี้เด็กคนนี้ถูกเด็กคนนี้ถูกเยี่ยมมาอยู่คนเดียวเคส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 เดียวอุ้ยมาผมสีทองเลยโอ้โหเลือกแบบไม่ต้องเกรงใจครับ แน่ผมมาครบเคสปะ เอ้ายังมีอีกเหรอ What เฮ้ยวันนี้ผมได้4เคสนะเว้ยเอ้ยเอาผมเหลือ1เหรออะไรอะผลลัพธ์ของวันที่3นะเลือกถูกแล้ว3คนแล้วก็มีผิดพลาด1นะเอ้าทำไมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าซองจดหมายมันให้หลอกกูปะเนี่ยกูก็เชื่อคนง่ายซะสิไม่มีอะไรที่ผิดพลาดนะก็วาง อุ้ยวันนี้มันซองสีฟ้าอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนมีน่าจะเป็นรอยที่บนหน้านะทุกคนครับฝ้ากระในพ่อแม่ฝ้ากระก็จะอยู่ในลูกเหมือนกันถ้าพ่อแม่ตกกระเหมือนกันแต่ว่าบวกกับผมแดงลูกน้อยที่มีก็จะมีฝ้ากระเหมือนกันแล้วก็ผมจะสีแดงเหมือนกันด้วย 100% ด้วยแล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นถ้าพ่อแม่เป็นกระไม่มีผมแดงมีโอกาส 50-50 ที่ลูกจะเป็นผมสีแดงเวลาก็จะไม่พอแล้วมึงจะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเช็คก่อนดูดิว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่4ครับผมฝ้ากระโผล่มาจากเงามืดนักวิทยาศาสตร์ผู้ชาญฉลาดของเราได้ไขรหัสพันธุกรรมสำหรับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบกะแล้วโปรดตรวจสอบ bookmark ใหม่ในสมุดคำแนะนำของคุณด้วยนะรัฐบาลเห็นคุณค่าความขยันของคุณเงินเดือนของคุณเพิ่มขึ้น2เท่า ภูมิใจตรงไหนวะเนี่ยแล้วงานยังเครียดเลยกู <laughs> ด้วยความจริงใจจากกระทรวงมหาดไทยที่น่ารักแล้วก็จะไม่สามารถมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ กระทรวงมหาดไทยที่น่ารักของเรามาครับคนแรกมาเลยโอ้โหเด็กมีกระพ่อมีกระเดี๋ยวดวงตาเดี๋ยวแป๊บนึงนะตาสีฟ้าโอ้ผมตัดได้แบบไม่ต้องคิดเลยผมเอาคนนี้คนนี้ไม่ต้องคิด crazy ไปเลย crazy มาท่ากับโอมาโอมานป่ะโอมากับโอมานป่ะช่างมันเรียกผิดไม่เป็นไรไมกับอะไรอะเมกับซาซ่าซาซ่าวะเดี๋ยวนะผมสีแดงไม่มีใช่ไหมทีนี้ผมขอเช็คตาก่อนตาสีโอ้โหครบคนว่ะแต่ว่าคนนี้ผีโอ้ยสีผิวมาว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนครับปะปะปาปะปะปา ผมตัดเพราะว่าสีผมเป็นสีดำผมขอเลือกเป็นผู้หญิงคนนี้ถูกป่ะไม่รู้ เยี่ยม โอ้ยจะไม่มีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นแล้วมาดูกันต่อไปปริยากับแอนเดรียสกับปริยายังไม่เจอนะคนที่มันมีพ่อแม่ไม่มีกระบนหัวไม่มีกระบนหน้าเลยนะทุกคนครับแล้วก็ตาสีตาไม่ต้องตาไม่เกี่ยวละทรงผมสีสวยรวยความรักผมว่าคนนี้เพราะว่าคนนี้เป็นกระนะแล้วก็สีผิวขาวถูก โคตรเอาว่ะ เฮ้ยผมยังไม่ผิดนะตอนนี้มาปริยาเอ้าปริยากับเฉินสงสัยปริยามีชื่อสองเฮ้ยมีความเป็นไปได้ เดี๋ยวเฮ้ยได้เลยไม่ต้องคิด เทียบ วะ มันมีอะไรยากกว่านี้อีกไหมขอหน่อยดิฮะอ๋อมันเพิ่งวันที่4ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวเจอกันเลือกถูกแล้ว4คนนะแล้วก็เหลือคดีที่เหลืออีก1แต่ว่าเลือกผิดพลาด0เหมือนกัน ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ครับรอบนี้ไม่ผิดเลย ผมมาว่ะอุ๊ยซองแดง ไอ้ซองแดงนี่มันคืออะไรวะทุกคนผมข้องใจเหลือเกินเป็นคำสั่งลับที่2นะส่งเด็กที่ชื่อจอห์นไปให้พ่อแม่ลูซี่และแจ็คอย่าปล่อยให้รัฐบาลมาขัดขวางเสรีภาพการปฏิวัติเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องการเสรีภาพและความเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนเผาหลังจากอ่านเป็นคำสั่งที่แอบมานะคำสั่งของปฐมกาลคืออะไรอะเจเนซิสเหรอน่าจะเป็นแบบคนที่อยู่เบื้องหลังไหมลูซี่และแจ็คใช่ไหมใครควยวะจอห์นให้ลูซี่และแจ็คเผาเลยปะเผาดิเอาแล้วมันไปเผาให้ผมอะเผาไปดิเดี๋ยวพ่อแม่มาเห็นกูซวยอีก กดเลยมาโอ้โห4คนเดี๋ยวควีนและคาเมรอน โหเดี๋ยวโหแล้วเวลามันโอ้ยมีสีฟ้าด้วยแสดงว่าสีเขียวตัดทิ้งไปสีผมคนนี้มีความเป็นไปได้อันนี้มีความเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสีขาวเกินแล้วก็อันนี้จะออกสีไม่ขาวมากนะแต่ส่วนคนเนี้ยชัดเลยวิเสียงน่ารักปะพยา เยี่ยมพยา ชื่ออะไรวะ เฮ้ยคนนี้นี่ไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเบรกแป๊บหนึ่งมันเผาไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าผมเห็นได้นะลูซี่และแจ็คครับทุกคนชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวชื่อจอห์นเหรอผมจะทำให้ดีไหมเนี่ยคนนี้มันต้องแต่คือมันไม่ได้พ่อแม่มันเลยอ่ะถ้าพ่อแม่มันจริงๆน่าจะอยู่ที่คนนี้จริงๆคนนี้ไม่ใช่เนี่ยแต่ ตามเนื้อเกมไปก่อนผมก็ไม่รู้ว่ะผิดไปแล้วไม่รู้ว่ะจดหมายลับฉบับปล่อยเรานะคาเมรอนกับราวี คาเมรอนตาสีเขียวเอ้ยคาเมรอนตาสีฟ้าราวีเดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นๆมีกระทั้งคู่ผิวสีขาวได้ไหมได้แต่ว่าทีนี้แล้ว ผมว่าคนนี้ เยี่ยม เพราะว่าเมื่อกี้สีผิวมันอ่อนกว่านะแต่พ่อแม่ผสมมาลูกอาจจะได้สีผิวที่อ่อนกว่าได้ไหม ไม่รู้ว่ามาท่ากับอเล็กซานเดอร์เหรอมหาราชปะเนี่ย กูจะเลือกคนนี้ซะละเดี๋ยวใจเย็นเวลาไม่โหแม่งโหแล้วเหลืออีก3จะบ้าตายมัวแต่นั่งวิเคราะห์ผลลัพธ์ของวันที่5นะครับเลือกเด็กถูกแล้ว2คนผิดพลาด1มีเคสที่เหลืออีก3แล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ติดหูโอ้โห โอ้โห โหเต็ม ทุกคนครับผมว่ามันจะไม่ง่ายแล้วนะมันมีกรุ๊ปเลือดด้วยนะ มันจะบ้ามันเอากระมาไม่พอเอากรุ๊ปเลือดมาอีกเดี๋ยวนะขออ่านหน่อยกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป O จะมีความวิตกกังวลอย่างสงบนะกรุ๊ป A เป็นนักนวัตกรรมที่หลงไหลกรุ๊ป B คือคนที่พูดแล้วก็ปากแข็ง AB เป็นอัจฉริยะลึกลับนะทุกคนมา AO AO ได้ A BO ได้ B AB ได้ AB A บวก AB ได้ A B บวก AB ได้ B แค่นี้กูก็มึนหัว ฮะ O บวก AB ได้ A แล้วก็อะไรอ่ะพ่อแม่เหมือนกันลูกก็เหมือนกันนะครับโอเค มาอ่านจดหมายกันก่อนความก้าวหน้าในการวิเคราะห์เลือดนักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่นและเปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์ของเราได้เปิดเผยเทคโนโลยีสำหรับการระบุเลือดคำแนะนำใหม่พร้อมให้คุณอ่านได้ในสมุดคำแนะนำของคุณความแม่นยำในการทำงานของคุณคือกุญแจสู่ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศเราคำเตือนไว้ว่าการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสมคบคิดมีโทษถึงขั้นไล่ออกและเนรเทศด้วยความจริงใจจากกระทรวงมหาดไทยที่น่ารักและก็จะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นไปครับทุกคน กดไปก่อนเลยมาแล้วครับเด็กโอ้โหแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ A A O ได้ ไม่ใช่ A ขอดูสีที่ตาก่อนแป๊บนึงนะเช็คก่อนตาสีเขียวมันต้องมีเวลาหรือปัญหาอ่ะผมเลือกแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าลูกตาสีเขียวนะ ใครวะ เอมิโกะกับบิยอนใช้เอมิโกะอ่ะลูกชื่อเอมิโกะไปอยู่ด้วยกันไปตาสีเขียวฉุกปะเนี่ยน่าจะใช่ดิสวยดูแค่ตาก่อนตอนนี้เพราะว่าเลือดมันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะใครกับโรบินเหรอA B A B บวก O A B บวก O ได้ A อันนี้มีความเป็นไปได้แต่ขอดูตาก่อนแป๊บนึงนะมีกระที่หน้าคู่เลยแต่ว่าทีนี้แล้วมีความเป็นไปได้ปะวะเดี๋ยวนะพ่อแม่มีกระทั้งคู่นะทุกคนลูกที่ออกมาก็ต้องเป็นกระด้วยถูกอเล็กซ์เยี่ยมอเล็กซ์ไปอยู่กับลูท่า ไม่ใช่มันชื่อใครคาเมลกับสเวนเหรอสเวนกับคาเมล A กับ AB ใช่ไหม A กับ B ดิ A กับ B ได้ AB นะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงดิไอ้หนู ตาสีนี้สวย ส่งไปเลยแล้วกันทุกคนเฮ้ยถูกเฉยมันไม่ต้องคิดนะทุกคนผมตามหลักสูตรเลยนะ คาย่ากับลูซี่ ลูซ่าลูค่าดิ O กับ AB O กับ AB ได้ A นะครับมี A นะครับฮาฟู A โอ้โหนี่ก็ A ว่ะเดี๋ยวโอ้โหมึงผมขอไม่มีเวลาจับได้ป่าวะคือแบบโคตรยากเลยคือไม่อยากผิดไงเดี๋ยวผิดแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่แย่วันที่6ครับผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือเลือกถูกแล้ว3คนนะไม่มีการผิดพลาดใดๆเหลืออีก3คดีแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ไปต่อครับวันที่7โอ้ซองแดงมาอีกแล้วเฮ้ยคือผมทำถูกไหมเนี่ยทุกคนผมทำถูกไหมผมตามคำสั่งลับที่3เลยนะส่งลูกแมรี่ให้พ่อแม่ลูซี่และจอห์นภารกิจของเราใกล้สำเร็จแล้วอย่าไปฟังโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลเราไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดเราคือผู้ปลดปล่อยกินเจหลังอ่านจบไม่ใช่หยอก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 ฮะกินเอกสารนี้หลังอ่านจบอะนะเป็นคำสั่งที่แอบมาจากคำสั่งของปฐมกาลหรือเจเนซิส อร่อยครับอร่อยไม่มีอะไรครับทุกคนสารพวกนี้ไม่มีอะไรมะเร็งทั้งนั้นมะเร็งทั้งนั้นมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะชื่ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง stop เกมได้ไหมอ่ะลูซี่และจอนนะให้แมรี่ลูซี่และจอนให้แมรี่ให้ลูซี่และจอนอันนี้ไม่ใช่อันนี้เอมิโกะกับอเล็กซานเดอร์B A B กับ A B กับ A โอ้โหแล้วกูอยู่ไหน B A ได้ A B อันนี้ไม่มีไม่ใช่ O ไม่ใช่ O ไม่ใช่เลยไม่ใช่ถูกไหมดูตาก่อนดูตาก่อนดูผมถูกครับไม่มีกระลูกสวยรวยปัญญาไปก่อนเลยพ่อหนุ่มกดมาคนต่อไปครับคนต่อไป คนนี้นี่ไงลูซี่และจอนใช่ไหม นี่ไงลูซี่และจอนเอาเมลีให้เขาเมลีใช่จุลาไม่ใช่เมไรเมรีนี่น่าจะเป็นคนนี้นะทุกคนผมทำตามนะแต่ว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เด็กเขาเลยอะ ไปดิ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมทำตามเล่นตามเกมนะทุกคนครับเล่นกับลูก้า A ได้ AB นะทุกคน AB อ่ะหนึ่งคนละดูตอนต่อไปดิ O ไม่ถูกอ่ะนู่นนี้มีกระผิวตาสีฟ้าผมสวยรวยปัญญาครับถูก มาดิ โอ้คนอะไรสูง179 170แล้วนะเสียดีว่ะได้ AB แน่นอน AB แน่นอนอิมิโกะก็มีครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวทีนี้ขอดูผิวก่อนลูกมีกระลูกมีกระลูกมีกระสวย ไปครับต่อไป อีกเคส B O B กับ O ได้ B ถูกมีคนหนึ่งก่อนเฮ้ยเวลาจะไม่ทันวัน no no โอ้โห แล้ว B ทั้งคู่เลยเมื่อกี้เหมือนมันไล่ความยากไปเรื่อยๆนะทุกคนวันที่7ครับผมผลลัพธ์ก็คือเลือกถูกแล้ว3คนแล้วก็ผิดเด็ก1นะเหลือคดีอีก2ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ <laughs> ผิดไปแล้วครับ ผมผิดไปแล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอ่านเอกสารก่อนนะค่อยว่ากันเรื่องการดูเปิดเผยปัจจัย RH แล้วหลังจากลดเงินเดือนนักวิทยาศาสตร์ผู้ชาญฉลาดของเราได้พยายามอย่างเต็มที่และในที่สุดก็ได้ค้นพบเลือดมี RH ลองพิจารณารายละเอียดสำคัญเมื่อจับคู่เด็กๆคำแนะนำใหม่นี้มีอยู่ในสมุดคำแนะนำของคุณด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของคุณคุณได้รับการจัดบ้านใหม่พื้นที่กว้างขึ้นถึง34ตารางเมตรไม่ใช่ตารางกิโลเมตรนะตารางเมตรทุกคนตารางกิโลเมตรคือมึงอยู่กับใครอะเป็นโกดังโคตรใหญ่เลยหากประสิทธิภาพการทำงานของคุณแย่ลงคุณจะถูกปรับให้เหลือเพียง23ตารางเมตรอ๋อคือบ้านจะเล็กลงใช่ไหมด้วยความจริงใจจากกระทรวงมหาดไทยที่น่ารักนะครับ <laughs> กูดูดิ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ รีซัสโพคัสนะทุกคนมันเหมือนเป็นกรุ๊ปเลือดบวกกับลบไหมผมไม่รู้ว่ะมีความหมายว่าอะไรกันแน่นะถ้าพ่อเป็นบวกแม่เป็นบวกจะได้บวกนะถ้าเป็นลบลบได้ลบถ้าบวกลบจะไม่ได้บวกแต่ถ้าบวกบวกอาจจะมีสิทธิ์เป็นลบก็ได้50-50คือถ้าเป็นบวกบวกอาจจะมีสิทธิ์เป็นลบได้50-50เหมือนกันก็มีความแน่นอนนะดิถูกไหม โหโอบวกเดี๋ยวพ่อแม่โอ บวกบวกได้บวกบวกบวกได้บวกพ่อแม่โออ๋อนี่น่าจะเป็นถูกกว่าเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนมีโออ๋อโอมีสองคนเลยวะตายแล้วเดี๋ยวงั้นมาเช็คตาก่อนผมสีฟ้าไอ้ผมสีทองฟ้าตรงไหนวะในตากู ตาถูกโอเคตรงนี้อเล็กไปอยู่กับอเล็กแล้วก็ไม่พ่อแม่มันตั้งชื่อเหมือนกันนะอันนี้คืออเล็กจูเนียร์เลนกับยูเซฟเหรอยูซับใช่ช่างมันเถอะโอ้ย5 คนเลยเหรอเด็กอ่ะ ลืมดูเลยนะทุกคนโอได้โอเหรอถ้าลบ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 ได้ลบดิลบลบจะได้บวกโอโอลบโอลบโอลบมาได้ละไม่ต้องคิดมากอ่ะ สวยเยี่ยม คันย่ากับควีนนะทุกคนA B A B A B กับ A A B กับ A ได้ A นะทุกคนลบลบได้ลบได้ A ลบแต่มาเช็คกันก่อนลบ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 ได้ลบนะอ่ะ A B กับ A ได้ A อ่ะถูกอันนี้ก้าไปเยี่ยม2 คนกี่คนแล้ววะเนี่ยตอนนี้3 คนแล้วนะทุกคนผมยังไม่ผ่านนะ โอเคไปต่อครับโซเฟียกับยูเซฟB A B A ได้ A B ป่ะ B A ได้ A B มันเป็นบวกกับลบไงบวกกับลบได้บวกกับลบได้ลบได้ลบได้ A B ลบอเล็กซ์เดี๋ยวนะใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว ถูก เยี่ยมไอ้คนหนึ่งสุดท้ายโอ้โหยังมีเคสนึงว่ะ นึกว่าครบแล้วโอ้โห ใครมันจะได้ครับทุกคนผมเริ่มก้าวหน้ามาแล้วนะทุกคนครับตอนนี้ผมวันที่8นะผลลัพธ์คือเด็กถูกต้อง4 คนแล้วก็เลือกผิดพลาด0เหลือคดีอีก3ไม่มีอะไรผิดพลาดได้ <laughs> กูจะย้ำเสมอเลยว่า โอ้ยซองจดหมายลับมาอีกแล้วผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมยังไงนะทุกคนคือมันมีเนื้อเรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคำสั่งลับสุดท้ายแกเมื่อกี้มันก็สุดท้ายโกหกกูปะเนี่ยไอเจเนซิส ส่งแจ็คตัวน้อยให้พ่อแม่เมรีโอ้ยเมรีและจอนเหรอสองคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ๋อ เข้าใจแล้วเมรีและจอนน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเจเนซิสแน่ๆเลยทุกคนเขาบอกว่าส่งตัวแจ็คตัวน้อยให้พ่อแม่เมรีและจอนอย่าปล่อยให้การปฏิวัติสูญสิ้นไปภาคีเจเนซิสหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านช่วงเวลาสำคัญได้มาถึงแล้วคุณกำลังถูกจับตามองอยู่อย่าหันกลับไปนะ ให้กูกินเข้าไปได้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอจดหมายไม่เป็นไรมะเร็งทั้งนั้นไม่เป็นไร สารมาครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ A กับ AB ได้ A นะทุกคนแล้วก็ลบลบเป็นลบได้ A ลบ A ลบ A ลบลูค่าถูก1คนละไม่ถูกไม่ถูก A ลบครับลูค่าไปก่อนเฮ้ยลืมเช็คลูกตาลูกตาเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เท่า นี่ไงเมรีและจอนกลับมาแล้ว ใช่อ่ะใครอ่ะเมรีและจอนส่งตัวแจ็คนะทุกคนให้แจ็คไอ้แจ็คอยู่นะวะนี่ สเปโร่ปะเนี่ยมีคนอื่นไหมไม่มีนะโอเคส่งแจ็คให้กับเมรีและจอนผมเล่นตามเกมนะทุกคนผมเล่นตามเกมผมไม่รู้ผมเล่นตามเกมครับอเล็กซ์กับผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไงอเล็กกับมาแรกBA B กับ A ได้ AB นะทุกคนแต่ว่าเป็นลบทั้งคู่ต้องเป็น AB ลบมีไหมตอนนี้ผมดูเลือดแล้วมันจะง่ายกว่านี่ไง AB ลบตาสีเขียวถูกตามสูตรเป๊ะสีผิวเป๊ะผมสวยรวยกระเช้า ไปครับต่อไป B กับ O ได้ B เป็นลบก็ได้ลบเหมือนกัน B กับ O ได้ B ลบนะโอ้ ไม่ถูกไม่ใช่ไม่ใช่ผมสวยตาดีไหมตาดีผมสวยรวยกระเช้า ไปกันต่อครับไปรอแล้วผมคนที่3แล้วนะตอนนี้ผิดไป1ครับโรบินกับโอมาน O กับ A B O กับ A B ถ้าเป็นโอ้ยโคตรลุ้นเดี๋ยวนะเป็นลบเดี๋ยวได้อะไร O กับ A B ได้ A A ลบ A ลบครับอยู่ไหนไม่ใช่ไม่ถูก A สวยโรบินไป โรบินจูเนียโอเคผมสวยรวยกระเช้าต่อไปครับไม่ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วกูเคซี่กับเครส ทำไมเป็นลูกพ่อแม่มันชื่อเคซี่ด้วยกันวะแปลกๆให้ทุกคนวันที่9ครับเลิกถูกแล้ว4นะทุกคนครับเลิกผิด1แล้วก็เหลือคดีอีก2แสดงว่าวันนี้ผมทำได้5คดีนะไม่มีอะไรผิดพลาดได้ไปครับวันที่10เป็นอย่างไรกันต่อไปซองสีฟ้าว่ะฮะไม่ได้ซองสีฟ้ามาเฮ้ยจริงมันต้องเป็นซองสีแดงไม่ใช่หรอได้รับการแต่งตั้งเป็นพนักงานดีเด่นแห่งเดือนในนามของกระทรวงมหาดไทยขอแสดงความยินดีกับคุณที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นพนักงานดีเด่นแห่งเดือนคุณเป็นแบบอย่างให้กับคนทั้งชาติของเราอย่านิ่งนอนใจหากประสิทธิภาพการทำงานของคุณลดลงเราจะแทนที่คุณด้วยปัญญาประดิษฐ์ด้วยความจริงใจจากกระทรวงมหาดไทยที่น่ารักถ้ากูผิดพลาดนิดนึงก็คือเรียบร้อยเลยนะเกมเลยนะA B ผมจะไม่ผิดพลาดเลยครับกระทรวงมหาดไทยที่น่ารัก จะได้เป็นลบนะต้องได้เป็น AB ลบครับทุกคน AB บวกไม่ใช่ A ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกันฮะเขาบอกอ๋อแต่ว่ามี 50-50% ได้เหมือนกันที่เดี๋ยวมันเป็นเฮ้ยมันบวกกับลบนี่มันต้องเป็นลบดิ AB ต้องเป็น AB ลบนะเอาแล้ว AB บวกมาจากไหนไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนตาสีฟ้าถูกตาสีเขียวตัดไปตาสีนี้ถูกแสดงว่ามีอยู่4คนที่ตอนนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะแล้วก็ทรงผมสีผิวนี้ตัดไปผมทองถูก ผมนี้ได้อยู่สีผิวนี้มีกระไม่มีกระ2คน O ตัดไปนะแล้วก็เหลือแต่ AB กับ AB เหลือ2คนละเลือดเหมือนกันวะทุกคนเอาไงดีวะเดี๋ยวเริ่มยากน้ำหนัก53กับโอ้ยคนเดียวนะเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเด็กๆ52ผมขอเลือกเป็นคนนี้ โอ้โห นึกว่าจะไม่ถูกซะแล้ว <laughs> ซาร่ากับโยเซฟถ้าอ่านชื่อผิดก็ช่างมันนะทุกคนนะได้ A นะทุกคน เดี๋ยวนะต้องเป็น A ลบ A ลบ A ลบอยู่ไหน สวยคนนี้มี A บวกไม่ใช่ A ลบแน่นอน เฮ้ย ผิดดิโอ้ย เฮ้ยผิดได้ไงวะ ชิบหายแล้ว O ต้องเป็น O เดี๋ยวนะก็ต้องเป็นลบดิ ต้องเป็น O ลบดิ อยู่ไหนโอ้โห มี5โอ้ยมี7เคกูผิดโอ้วันนี้มี7เคนะทุกคนผลลัพธ์ของวันที่10เลือกถูกต้องแล้ว1แล้วก็ผิดพลาด1โอ้ยผิดครั้งแรกเลยนะเนี่ยเหลือคดีอีก5นะทุกคนครับไม่มีอะไรผิดพลาดได้เอาละกูโยนปัญญาประดิษฐ์มาแทนแน่นอนอันนี้คืออะไรด้วยความช่วยเหลือของผู้พิทักษ์สายเลือดภาคีแห่งเจเนซิสเราสามารถล้มล้างรัฐบาลเผด็จการได้แต่คำสั่งนี้จะรักษาคุณค่าของประชาธิปไตยไว้ได้หรือไม่หรือพวกเขาเป็นเพียงอีกกลุ่มหนึ่งที่กระหายอำนาจขอบคุณที่มาเล่นเวอร์ชั่นเต็มกำลังอยู่ระหว่างพัฒนาและจะเปิดตัวใน Steam เร็วๆนี้เพิ่งลงในรายการโอเค กับที่เมนูทุกคนครับ Endless ด้วยสามารถดูได้นะทุกคนก็คือไม่ได้มีการจบนะแบบยังไงอะดูดิอ๋อคือมาถึงก็จัดเลยเหรออ๋อถ้าสมมติผมเป็นอย่างเงี้ยผมลองกดมั่วๆดิ ผมจะได้ไหมแบบว่าเราแบบใส่มั่วๆไปเลยอะ อยากรู้เหมือนกันเป็นไงวะ เฮ้ยเอาถูกเฉยเลยคอลูกมาได้คนนี้ไอ้ตาสีฟ้าคุณมีชู้คุณมีชู้ไอ้จอนคือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติเราผิดไปเรื่อยๆอ่ะเราจะโดนนี่ไงเป็นยังไงอ่ะวันที่1นะทุกคนครับผิดไป7ละอ่ะสนใจว่ะน่าสนใจเพิ่มลูกมีกาให้ไปด้วยดิ ผิดละแล้วไงต่อวันที่2ผิดละไม่เห็นมีอะไรเลยน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้รอตัวเต็มมาแล้วกันน่าสนใจนะมันมีเนื้อเรื่องหลายรูปแบบนะทุกคนผมเดาว่าเขาอาจจะใส่เนื้อเรื่องเติมขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเรารอดูกันถ้าตัวเต็มมันออกนะเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมก็อาจจะลองเล่นดูทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องท่าน้ำนนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามไว้ล่ะคลิปนี้ขอตัวไปตามหาลูกเมียมข้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มึงเป็นใครวะไอ้เจเนซิสเนี้ยอยากรู้เลย